ต้องบักไปที่รถเขาหน่อยนะครับมีรถรุ่นเขาขอเชิญที่เนะคะโอครับกรเป๋าไม่จ้าได้ทุกคนได้นกคะสามสิบโอ้น้ำแข็งมาแล้วครับเป็นน้ำสดจากทางร้านนะครับสวัสดีครับท่านผู้ชมตอนนี้ผมอยู่ที่ร้านกระเพราประหลาลเลยครับ ที่กัดตลาดคุณนายนะครับมาวันห้าจังหวัดสมุทรสาครคนับ

อนี้คือทงานนี่คือสามขิดเลยสามิเหมือนกันเลจ้ะสามขิเหมือนกันนี่คสามิเหมือนกันเทีหอครับเราหมูกงเรมกนไดุ้กัได้นะคะมีไข่ด้ครับานนี้มีไมเท่าไหร่ครับรบาทนะค เอาไข่ก็ได้ไม่เาไข่ก็ได้ใช่ไหมัใครับถ้าไม่าไม่อไข่เหรอครับยีบ้าทถ้าไม่อาไข่ยี่ส้าอกติถ้าไม่เอาไข่สามสิบครับหมูหมูกรเทียมนี่ก็ยีห้าเหมือนกันราคาเท่ากันเลยรากันเลยนะครับรวมได้ด้วยอ๋รวมได้ด้วยย่างรกราคาเท่าเดครับราคายีสิบห้าเหมือนกันโอแต่ก็เพิ่มไข่อีกเป็นสามสิบครับ ไม่ใส่น้ำมันนะไม่ใส่น ah ้ำมันเลยนะไม่ใส่อะไรครับใส่เอยู่นี่มาขายวันไหนมาครับที่สุกสวัสาร์ที่จันทร์ครับผมตลาดบนนายครับซึ่งสี่วันวันศุกร์จะมาแทนวันที่วันพุธวันเดียวเหรอครับครับผมที่เป็นที่ผู้หญิงครับกับแม่ครับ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 เขาจะมาแทนวันพุธวันเดียววันพุธวันเดียวเนาะ ใส่พริกครับเป็นพริกสดนะครับ no นี่ตอนนี้ทำเผ็ดกลางอย่างเดียวนี่ทำเผ็ดกงเดียวทอนีมากครับมีเผ็ดแบบเดียวขี่มงถี่มครับบ่ายงถึงสทุ่มบ่ายสถึงสทุ่มหนูได้ครับ น้ำปูนน้ำปงไแล้วครับครับเป็นน้ำซอสโดดร้านนะครับเดี๋ยวชิ้นหึ่งให้สีสวยๆหน่อยคร่บสีดำนะครับ มีไทยชื่อื่นไหมพี่อ่ามีอีกที่ก็คือตลาดพนาครับพี่มันพูดเั็นเด็กตลาดพนาก็วันละพนาก็มีไร่ขิงครับผมหน้าโรงเรียนวันไร่ขิงนาโรงเรียนวันไร่ขิงครับผมก็ขาหลายที่นะครับหลายที่พี่

你看吧，过来。 ขอบคุณนะครับที่ชมคลิปเราจบครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งนะครับคิดหน้าเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ